วันนี้พามาเบิงเพิ่นขัวเกาลัดครับพี่น้อง แบบแสบเลย คือเป็นบึบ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 วะโอ้เศร้าเลยเอาควันเนาะอันนี้มันคือหยังครับนี่
คือคือหินขัวมัน
หินขัว
แม่
เป็นหินเอาไว้ขัวมันโดยเฉพาะ
แม่นหินขัว
โอ้ครับครับ
เป็นหินหินมาจางสั่งจากเยาวราชที่กันนะครับหิน
โมเมนต์ โอ้ต้องสั่งมาคือกัน
แม่นกับหินเฉพาะของเขา
อืมมันความร้อนมันสีแบบ สมบูรณ์สมดุลกันเนาะ
แม่นครับ
อืม
แต่แต่ซ้ำเฮา
โอ้
บ้านเฮาบ่หมุก
คล้ายๆคือมกเนาะเปรียบเทียบมกขี้เถ้าเนาะ
แม่นมุก มุกที่เขา
โอ้ครับครับครับ
มุกมุกในมะขามมุกอัน มุกมันแก้ว
เออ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 แต่ว่าตัวนี้มันเป็นหินมกของมัน
แม่นถ้าถ้าบ่มุกมันสิบ่สุก
โอ้ ครับครับครับมันสิสุกสมบูรณ์เนาะ
สุกสมบูรณ์
ความร้อนมันสิ ผ่านเข้าไปพอดีอืมเอาให้แน่ครับกระเทินแล้วจัดแน่จะเครื่องโล อืมมันเป็นตะแสบแท้
ครับตัว
มีสองราคาครับแบบนี้แสบกลัวเพิ่นว่า
ตัวนี้ของของของญี่ปุ่นครับตัวนี้เป็นของจีน
โอ้ของจีน
แม่นครับของของ
ตัวนี้ของญี่ปุ่น
ออกง่ายอยู่บ่นี่
ง่ายครับ
ของง่ายน้ำกันอยู่เนาะ
ชิมได้ครับชิมได้เลย
เอาสั่นว่าซีแต่เอาซีมซีมก่อน
แม่น ครับชิมเลย
ซีมเนาะเอาเอา ซีมของญี่ปุ่นไปแล้วมาของแท้อยู่เลยคันว่ามันสิแสบเอา
ของแท้มันก็หวานแซ่บของกัน
เออห่อนจักหน่อยเนาะ
ห่อนจังน้อย
มันห่อนบ่มันเลยปอกยาก
ห่อนครับเดี๋ยวจังน้อยก็กรอบ
เออ
อ่ามันแตก
โอ้คือเป็นแนวนี้ครับ
มันแตกแล้วมันห่อน
โอ้มันห่อนแล้วมันแตกโอ้
แม่นมันห่อนนี่เขา จะพอไปกัดไปบิไปหยังมัน
โอ้ครับครับครับ
มันระเบิด
โอ้มันระเบิด
แม่นถามมันเย็น
อุ้ยระเบิดใส่น้ำผมเลยครับผมหัน
ครับครับ
โอ้เอาเอาเอา